ผลการดำเนินงานของเทศบาลตำบลสันกำแพง ตามหลักเกณฑ์ว่าด้วยการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ด้านประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหารจัดการเพื่อบรรลุเป้าหมายต่อผลสัมฤทธิ์ภารกิจภาครัฐ การกำหนดให้มีพนักงานเจ้าหน้าที่ที่มีทักษะและความชำนาญเฉพาะด้าน เทศบาลตำบลสันกำแพงได้ให้ความสำคัญต่อคนในองค์กรเพื่อการบรรลุเป้าหมายให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในภารกิจภาครัฐ ดังนั้นแล้วนอกจากการให้ความสำคัญกับสายงานการบริหารแล้วเทศบาลยังให้ความสำคัญต่อการกำหนดตำแหน่งและให้เจ้าหน้าที่มีทักษะความชำนาญเฉพาะด้านให้ปฏิบัติงานในเทศบาลได้แก่ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ นักสังคมสงเคราะห์ พยาบาลวิชาชีพ ครู สถาปนิก วิศวกร นิติกร เป็นต้น การอบรมคุณธรรมและจริยธรรม เทศบาลตำบลสันกำแพงให้ความสำคัญกับการสร้างจิตสำนึกในการเป็นองค์กรราชการมืออาชีพ โปร่งใส มีคุณธรรมและจริยธรรม จึงได้จัดทำโครงการและกิจกรรมเพื่อพัฒนาส่งเสริมเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกระดับ รวมไปถึงการสร้างจิตสำนึกในการเป็นข้าราชการที่ดี โดยมีโครงการและกิจกรรมที่ได้ดำเนินการ อันได้แก่ โครงการอบรมคุณธรรมและจริยธรรม การจัดทำประมวลจริยธรรมของเทศบาล การจัดกิจกรรมต่อต้านการทุจริต กิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาท้องถิ่น เป็นต้น ด้านความรับผิดชอบและความตอบสนองต่อการพัฒนาเทศบาล เทศบาลตำบลสันกำแพงได้บริหารราชการโดยให้เป็นไปตามหลักนิติธรรม คือความถูกต้องตามกฎหมายระเบียบ ควบคู่ไปกับการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน โดยมีภารกิจที่โดดเด่นและสามารถเป็นต้นแบบได้ อันได้แก่ ภารกิจด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งมีการสำรวจความพึงพอใจของประชาชน โดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พบว่าประชาชนมีความพึงพอใจร้อยละ 95 กิจกรรมการจัดเก็บภาษีได้มีการประชาสัมพันธ์ การจูงใจ การทำงานเชิงรุก และการชำระภาษีออนไลน์ ทำให้สามารถจัดเก็บภาษีได้มากกว่าที่ประมาณการไว้ร้อยละ 31 การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับบริการประชาชน ที่มีความสะดวกและหลากหลายช่องทาง เช่น การชำระค่าธรรมเนียมขยะ การแจ้งข้อร้องเรียน การติดตามผลการดำเนินงาน และการบริการจุดเดียว One Stop Service ซึ่งทำให้สามารถตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนด้วยความรวดเร็ว ถูกต้องและครอบคลุมทุกมิติในการให้บริการ การบริการประชาชนเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ด้านความโปร่งใสและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เทศบาลตำบลสันกำแพงได้มุ่งสู่การเป็นองค์กรต้นแบบในด้านการต่อต้านทุจริต และการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยมีการดำเนินการดังนี้ การเปิดเผยรายรับ รายจ่าย และผลการดำเนินงานประจำปี โดยใช้ช่องทางหน้าเว็บไซต์เทศบาล และรายงานกิจการประจำปีของเทศบาลตำบลสันกำแพง การแต่งตั้งภาคประชาชนเข้าร่วมเป็นกรรมการ กระบวนการตามขั้นตอนต่างๆ ของโครงการก่อสร้าง การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านเว็บไซต์ โดยมีช่องทางการแสดงความคิดเห็นของประชาชน ภายใต้เว็บไซต์ www.sankamphaeng.go.th การประเมินความพึงพอใจโดยหน่วยงานภายนอกได้แก่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ด้านการสร้างความเสมอภาคและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม เทศบาลตำบลสันกำแพงได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิต กลุ่มผู้ด้อยโอกาส กลุ่มผู้พิการ และกลุ่มเปราะบางในชุมชน โดยมีการดำเนินการอย่างจริงจังและครอบคลุมดังนี้ กลุ่มผู้สูงอายุมีการตั้งโรงเรียนปัญญาอิทธารม เพื่อเป็นศูนย์ให้บริการแก่ผู้สูงอายุทั้งทางด้านการให้ความรู้ การบริการทางการแพทย์ การคุ้มครองสิทธิ์ และการดูแลสุขภาพเบื้องต้นของผู้สูงอายุ กลุ่มผู้พิการมีการจัดตั้งศูนย์บริการผู้พิการ เพื่อเป็นศูนย์สำหรับให้ความช่วยเหลือผู้พิการในด้านต่างๆ กลุ่มเด็กและเยาวชน มีการจัดตั้งสภาเด็กและเยาวชน และมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเป็นรูปธรรม ด้านการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสหรือกลุ่มเปราะบางด้านอื่นๆ เช่น การฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วย การช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัย และการมอบทุนการศึกษา จากผลงานที่นำเสนอในข้างต้น เป็นเพียงการดำเนินงานส่วนหนึ่งของเทศบาลตำบลสันกำแพงเท่านั้น แต่ยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่างที่เทศบาลได้ดำเนินการเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน สิ่งเหล่านี้ย่อมแสดงให้เห็นว่า เทศบาลตำบลสันกำแพงได้มีการบริหารราชการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนตามหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีอย่างแท้จริง